สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับก็มาตามแนวทางของเลขงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ 65 ของแม่เพชรนะครับ แนวทางของเพิ่นสิวงกลมให้หรือยัง หรือว่าสิจั่งใดนะครับ ไปรับชมรับฟังคลิปไปพร้อมกันเนาะครับเนาะ
ก็ 087 นี่
ครับ
ก็ 703 ที่ข่อยปล่อยไป มันเป็นคู่โคมมันนี่ นี่นี่
ครับ
สูตรมันนี่
ครับ
นี่ งวดมันได้อัน งวดนั้นมันได้ 307 อยู่หม่องนี้ มันมาออก 703 มันออก 02 บาดมันได้ 703 087 มันเข้าเลยบาด ข้อยก็เลยเอาสูตรขาเดียว น้อย น้อยกว่าซุงวด รอบนี้ น้อยกว่าซุงวดนี่
เน้นให้ไปแม่ ต่องวดเนี่ย
ข้อยก็เน้นนี่เด้ ข้อยก็เน้นอัน
ครับ
ใส่ล่ะ ข่อยมักบ่เพื่อนข่อยมักเด้อ มันสิแม่นบ่นี่ นี่
88
จ้ะ เพราะว่านี่สูตรเลขออกอัน 196 เลขออก 012 นี่ มันเฮ็ดได้ 96 กับ 02
ครับ
เลขออกมา 196 กับ 02 นี่
ครับ
นี่มันเข้าเจ้าว่าจักเด้งนี่ นี่ 02 นี่มันก็เข้ามาตัวเดียว 02 บาดนี่ข่อยว่าหมู่เจ้ามาเอาข่อยว่ามาตัวเดียว 16 มันมีหลายสูตรบาด
ครับ
อีกสูตรหนึ่งมันมี 92 อีกสูตรหนึ่งมี 92 นั่น
ครับ
มันก็เข้ากันอยู่ นี่ บาดนี่เลขสี่ตัวนี่บ่มีเป็น บ่มีเข้ากันจักหม่อง
ครับ
อันนี้ยังมี 92 สูตรนี่ได้ 92 สูตรนี้ 92 อันนี้สูตรนี่ได้ 02 ได้ 96 สูตรนี่ได้ 02
ครับ
02 แต่ว่าจักสูตร หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เด้ง สามเด้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ นี่
ครับ
บาดอันบางหันก็ 92 สองเด้ง
ครับ
บาดเลขสามตัวข่อยเข้าได้ 087 นี่ สูตรเก่านี่ นี่เลขสูตรเก่า
ครับ
087 นี่ เออ นี่ รอบนี้ก็ได้ 798 กับ 893 เลขนี่
ครับ
ข่อยปล่อยเท่านี้ล่ะ ข่อยบ่ปล่อยหลาย
มีสูตรใหม่ด้วยแม่
จ้ะ สูตรเก่านี่ แต่นั้นโดนผม มันฮอกก็เข้ามันหนีสองงวด
อ๋อ
นี่งวดสามมันมา มันมาปั๊บมันมาสามตัวเลยเนาะบ่าว
ครับ
ครับ
ก็เห็นที่ตัวเขียนให้ 307 703 เออ
แม่นครับ
ครับ
ข่อยสิตัดท้ายมันนั่น ตัดท้ายมันเข้าบ้าน ถ้าเอาทั้งหน้าใส่นำมันสิเป็น 798
ครับ
เออ มันสิเป็น 087 703
ครับ
หมู่ข่อยเอาให้หมู่เจ้านั่น 703 แม่นบ่
แม่น
เออ ถ้ารวมเป็นเลขอัน เอาเลขบนใส่นำมันสิเป็น 087 เออ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเอาเลขล่างเฮ็ดมันได้ 703 ตัวเดียว ข้อยก็เลยเฮ็ดปล่อยสูตรเดียวนี่เลย
ครับ
เน้นๆ เลย นี่ คันมันออกครึ่งรอบนี่นี่ ภาษาเลข 012 เฮ็ด ขานี่เฮ็ดได้ 02 ขานี่เฮ็ดได้ 96 เลขออกมา เลขออกมา 196 เลขล่าง 02 น้อยๆเด้
ครับ
แม่น
ถืกเป๊ะเลย เพราะว่า โอ๊ย ไปหาใส่บ่มีดอกเลขสูตรนี่
ครับ
เพราะว่าบาดเขา ข้อยก็มาเฮ็ดอีก 9602 ตั้งก็ได้ 92 กับ 86 คันเอาสองตัวนี่เด้ คันเอาสองสองตัว
ครับ
บาดอีกสูตรหนึ่งนะบาด 96 ลบ 4 ได้ 92 เห็นบ่ มันออก 92
เอาเดี๋ยวแม่เขียนให้
เออ บาดนี่ 06 06 ลบ 4 ได้ 02 เลขออก 02 เออ
จ้ะ
พูดเริ่มแรกมัน สิเว้าหยัง 48 ลบ 4 ก็ยังได้ 44 หมู่บ้านเอาเลขลาวเฮ็ด
ครับ
สิมาเว้าแฮงหลาย
ค่ะ
เขียนฮอดบิล
เอาแม่
044 นี่
เขียนใส่
ถ่ายไปเขาสิลงให้แล้ว บ่เอาซ้ำบาดนี่เอ้ย
นี่แม่
เขียนหยังเนี่ยเขียนเลขไงบ่
เขียนเลขไงครับ
โอ้ยมันบ่จะเขียนเอาเนาะบ่าวเฒ่านี่ก็ได้ มันบ่ขังบ่
ครับ
แม่เขียนไปนำ
ต้องเอา
ผู้เบิ่งจะได้
เขียนไปนำภาพไปนำตี
แม่นครับ
แต่ว่าเลขมันคือบ่ดังเลย798 893นี่ดังเนาะ
เน้นไปได้เลยแม่คู่ใด
นี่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 ข่อยสิเน้นคู่นี้เลยนี่ นี่เลขเพราะว่า7อัน087อัน08อัน3อัน703หรือ307มันเป็นอันนะ
ครับ
มันสิเป็นเลข3เป็นเลข8นะก็เลยเน้น
ครับ
ก็เน้นนี่ล่ะหมดทุกปูนี่ล่ะ
ก็เน้นเลยแม่
ภาษาเลข 798ซื่อ
ชุดบน แม่เน้นชุดบนแล้วก็ชุดล่างสินะแม่ บนจะเน้นหางใดฟันหางใดสินะครับ แล้วก็ล่าง
ๆข่อยบอกว่าตามสูตรมันนี่ล่ะแม่นบ่บ่พี่ตัวพี่เอออันนี้มันออกเลขล่าง ตามที่จริงมันเป็นเลขบนนี่มันจะออกเลขล่างซื่อๆนี่
เอาแม่เขียนครับ
นี่ล่ะเลขล่างอยู่หม่องนี่มันสิมาจั่งซี้นี่มันก็อยู่03สูตร03เด้อบาดนี้ก็สิเอาสูตรใดเนาะบาดนี้ก็คือหลายสูตร
เอาเน้น
ของศูนย์เลขรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย
ค่ะ
เป็นสิให้เน้นให้มักให้
ครับ
มัก88ที่แล้วแห้งนี่
รัฐบาลไทย
88กับ98นี่
1 กรกฎา
98ก็มัก
แม่เพชร
<laughs> ก็คือมักหลายหม่องเดี๋ยวว่า 1 กก
ครับ
2565
ครับแม่เพชร
78เด้อเอาตัวอยู่นี่มาใส่จังซี่ว่าก็นอนเบิ่งอยู่นอนเบิ่งทะเลพุ่นล่ะมันสิเอาเป็นแบบแม่มันแบบได้ว่าซั่นอันนี้97เริ่มแรก97เป็นกูมาสี่9782ว่ามันที่หนึ่งก่อนมันออกตัวนี้เด้กับตัวนี้เด้หน้าเทา
ครับ
นี่มันออก9602นี่96กับ02ใกล้ๆกันเลยนี่96เป็นบน02เป็นล่างเลขสูตรนี่
ครับ
บาทมันสิบ่ออก82กับ97บ่ซั่น0388 0388 9808แต่ว่าคือบางหันเนี่ยงวดบางหันก็จะไปซื้อแต่อื่นซื้อ98กับ08
ค่ะ
เพราะว่าเลข96 เลข96เฮ็ดได้เก้าเฮ็ดได้97เฮ็ดได้97 97 97บวก10มัน7 07มันสิบวก1มันสิได้เป็น08จังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
นี่
ครับ
พูดถึงว่าบน
อืม
บนเด้อนี่
ค่ะ
ครับ
นี่ล่างก็สิเน้นตัวนี้นี่
ครับแม่
88
เออ
จะเป่าอยู่บ่แม่
ข่อยก็บ่รู้ข่อยก็เบิ่งตามนี่เฮ็ดตะลอกสุดนี่
ค่ะ
ครับผม
นี่ก็เฮ็ดมันก็เฮ็ด02ได้ มันก็มาได้92มันก็ออก92
ครับ
มันง่ายๆ92 2เด้ง 97ก็มักศูนย์เลขหกตัวนี่มักหมดทุกตัว
ในหกคู่เนี่ยมันบ่
ค่ะเออ
ครับ
ครับ
บาทกับอีกสูตรหนึ่ง คือเลข06ล่างนี่
ครับแม่
มันเป็น96บน
ครับ
อันบานนี่92ล่าง ถ้ามันออกอีกสูตรวันที่หนึ่งนั่นเลข798สิบ่ออกเด้
ครับ
มันสิออกเป็น00082เลย
อ่า
เอา082มาแต่ใส่ติ082คือ07นั่นเอาเลข0นั่นเป็นหลักร้อยเลย
ครับผม
เออตามคำนวณออกมานี่
ครับ
ก็เลยสิว่า
สิกันบ่ตัวนั้นแม่
ก็ กันเนี่ยซื้อเนี่ยนี่แหละ082กับ382
ครับ
นี่เท่านี้ล่ะ
อืม
สามตัวชุดบนได้นี่ นี่ล่ะ
ครับ
ให้เท่านี้ล่างล่างอีกตัวหนึงเนี่ย87
กัน 87
ครับ
พ่อบานถ้ากัน
นะคะ
อืม
อีกหมดล่ะ ถ้ารูดได้บาทรูด ถ้ารูดมันก็9กับ8เด้อ
วิ่งเก้ากับแปด
จ้ะจ้ะเก้ากับแปด
ครับเขียนว่าวิ่งเลยวิ่ง
วิ่งรูดนั่นน่ะ นี่มันเลขวิ่งมัน30 03มันก็มาศูนย์
อืม
อันนี้มา893นี่ ข้อยก็เลยว่ามันสิมาเก้าหลาย 03 มันเป็น708เด้
เนาะแม่เนาะ ครับผม
893มันสิบ่เป็น898 ว่าข้อยก็ขึ้น
อืม
อืม
ไปซื่อๆนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ตามมันออกมาจังใดเฮาเฮ็ดจังซั่น
ตาม
อืม
ครับ
สูตรคำนวณเนาะค่ะแม่
คำนวณแต่ขนาดเลขเล่ายังถือคักถือแน่เว้ย
เอา ครับ
หมู่บ้านนี่เอาล่ะเจ้าทายออก ก็เลยสิให้เอาก็เขียนแล้วก็เลยว่าเอ้ามันสิออกกูบ่
งวดวันที่1 กรกฎาคม2ชุด3ตัวนะครับเนาะแม่เพชรเน้นที่
อืม อืมเออ
798 898ครับผมครับและแม่เพชรว่า082นี่กระเด็นนี่กันนะครับผม
อืม 082อยู่สูตร 196เลยนี่
ครับ 893 382ครับผมย่ำเน้น798 898 082
082 ถ้าออกครึ่งวันวันที่หนึ่งเนี่ยตัวนี้ซุ่มนี่สิบ่ออกมันสิออก08 082 เลย
ครับผมเอาชุด2ตัวครับ
เออ
97 82 03 88 98 08 แม่เพชรเน้นที่88แม่เพชรว่าล่างกันกับ87ครับผม
ยิ่งใส่เลย แต่มันถือคักเด้อ เออเออ เออ
ก็ตามนี้ครับท่านผู้ชมครับวิ่ง9กับ8เอาแข็งแรง
โชคให้มันเด้
นะครับเนาะเงินไหลน่องท่องในเขาสุขคนครับพอกัน
อ สี่
นี่นะครับ แนวทางนะครับของแม่เพชรงวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 65ครับ
บ่มีว่าจังใดติ บ่มีแสดงว่าบ่ซื้อตัว
ผู้ใดมักผู้ใดชอบ
เนาะ
คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคด้วยนะครับ
เนี่ยข้อยก็ถืออยู่เด้อ เอาก็ถือแล้วเนาะ
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ก็ เด่น21กับ92อันนี้